วันนี้เรามาฝึกวิดพื้น handstand กันสักสี่เซตนะครับผมเซตหนึ่งเราฝึก ห้า ครั้งขึ้นไปนะครับผมถ้าเกิดว่า เลย ห้า ครั้งเนี่ยเราก็ถือว่ากำไรแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้าที่เราจะทำการฝึกนะครับผมต้องมีการยืดและการวอร์มกล้ามเนื้อด้วยนะครับผมเพื่อให้กล้ามเนื้อเราพร้อมต่อการออกกำลังกาย แล้วก็มีการฝึกวิดพื้น handstand ก่อนหน้าสัก สองถึงสาม เซตเพื่อให้ร่างกายมัน รู้และพร้อมว่าเราจะฝึกในท่าไหนบ้างนะครับ ซึ่งการยืดกล้ามเนื้อในระหว่างพักเซตเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย แต่ผมไม่ค่อยเห็นใครยืดกล้ามเนื้อในระหว่างพักเซต แต่ผมจะยืดกล้ามเนื้อระหว่างพักเซตเป็นประจำนะครับผมจะช่วยลดอาการบาดเจ็บได้ หรืออาการตึงแบบสะสมได้นั่นเองนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดว่าแรงเราหมดจากอาการตึงของกล้ามเนื้อแบบสะสมเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เราสามารถไปต่อในเซตต่อไปได้นั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นกล้ามเนื้อที่ตึงจะเป็นกล้ามเนื้อไหล่ส่วนใหญ่นะครับผมและก็กล้ามเนื้อหลังบริเวณสะบักหรือ rhomboid นะครับผมซึ่งมันทำงานร่วมกับไหล่นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเห็นสาย calisthenics เนี่ยมีอาการบาดเจ็บในกลุ่มนี้ค่อนข้างมากด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นการยืดกล้ามเนื้อหรือลดอาการตึงแบบสะสมนะครับผมก็จะสามารถช่วยลดอาการบาดเจ็บ แล้วก็สามารถไปต่อในเซตต่อไปได้นั่นเองนะครับ
Coming out of the gate, I'll be last place, that's alright, I don't work at a fast pace. I'm a steady horse creeping up, straight passing. And once I pass you, no one's getting past me. I see people hit walls and they stop there. I don't get that, my man, it sounds scared. Good things take time, better prepare, cause anything great takes pain, it's fair. Uh, take it from me, cause I got to this place where no one can tell me to do anything. I call my own shots, I call my own place. I enjoy my life almost every day, and I could teach you if you listen.